แอลมาบทที่ สี่สิบเอ็ด ในการฟื้นคืนชีวิตมนุษย์ออกมาสู่สภาพของความสุขอันหาได้สิ้นสุดไม่ หรือความเศร้าหมองอันหาได้สิ้นสุดไม่ ความชั่วร้ายไม่เคยเป็นความสุข ผู้คนที่มีตัณหาไม่มีพระผู้เป็นเจ้าในโลกนี้ ทุกคนจะได้รับการนำกลับคืนของบุคลิกลักษณะและคุณลักษณะต่างๆที่ได้รับมาในความเป็นมันไต ประมาณ เจ็ดสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล และบัดนี้ลูกพ่อ พ่อมีบางสิ่งที่จะกล่าวเกี่ยวกับการนำกลับคืนมาของสิ่งที่พูดถึง เพราะดูเถิดบางคนได้บิดเบือนข้อความในพระคัมภีร์และหลงไปไกลเพราะสิ่งนี้ และพ่อเห็นว่าจิตใจลูกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย แต่ดูเถิดพ่อจะอธิบายแก่ลูก พ่อกล่าวแก่เจ้าลูกพ่อ ว่าแผนแห่งการนำกลับคืนจำเป็นตามความยุติธรรมของพระผู้เป็นเจ้า เพราะจำเป็นที่จะนำสิ่งทั้งปวงกลับคืนสู่ระเบียบอันถูกต้องของมัน ดูเถิดจำเป็นและเที่ยงธรรม ตามเดชานุภาพและการฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์ ว่าจะนำจิตวิญญาณมนุษย์กลับคืนสู่ร่างกายของมัน และจะนำทุกส่วนของร่างกายกลับคืนสู่ร่างกายนั้น และจำเป็นตามความยุติธรรมของพระผู้เป็นเจ้าว่า มนุษย์จะถูกพิพากษาตามงานของพวกเขา และหากงานของพวกเขาดีในชีวิตนี้ และความปรารถนาของใจพวกเขาดี ว่าในวันสุดท้ายพวกเขาจะได้รับการนำกลับคืนสู่สิ่งที่ดีด้วย และหากงานของพวกเขาชั่ว พวกเขาจะได้รับกลับคืนมาสู่ตน คือความชั่ว ฉะนั้น จะนำสิ่งทั้งปวงกลับคืนสู่ระเบียบอันถูกต้องของพวกมัน ทุกสิ่งจะมาสู่โครงร่างโดยธรรมชาติของมัน ความเป็นมันไตยกขึ้นสู่ความเป็นอมตะ ความเน่าเปื่อยสู่ความไม่เน่าเปื่อย ยกขึ้นสู่ความสุขอันหาได้สิ้นสุดไม่ เพื่อสืบทอดอาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้าเป็นมรดก หรือสู่ความเศร้าหมองอันหาได้สิ้นสุดไม่ เพื่อสืบทอดอาณาจักรของมารเป็นมรดก พวกหนึ่งอยู่ทางหนึ่ง อีกพวกหนึ่งอยู่อีกทางหนึ่ง พระผู้เป็นเจ้าทรงยกคนหนึ่งขึ้นสู่ความสุขตามความปรารถนาเพื่อความสุขของตน หรือความดีตามความปรารถนาเพื่อความดีของตน และอีกคนหนึ่งสู่ความชั่วตามความปรารถนาเพื่อความชั่วของตน เพราะเมื่อเขาปรารถนาจะทำชั่วตลอดทั้งวัน เช่นเดียวกันนั้น เขาจะได้รางวัลแห่งความชั่วของเขาเมื่อกลางคืนมาถึง และเป็นดังนั้นในอีกทางหนึ่ง หากเขากลับใจจากบาปของตน และปรารถนาความชอบธรรมจนถึงที่สุดของวันเวลาของเขา เช่นเดียวกันนั้น เขาจะได้รางวัลอันไปสู่ความชอบธรรม คนเหล่านี้คือคนที่พระเจ้าทรงไถ่ แท้จริงแล้วคนเหล่านี้คือคนที่ทรงนำออกมา และทรงปลดปล่อยจากคืนแห่งความมืดอันหาได้สิ้นสุดไม่นั้น และพวกเขาจึงยืนอยู่หรือตกไป เพราะดูเถิดพวกเขาเป็นผู้พิพากษาของตนเอง ไม่ว่าจะทำดีหรือทำชั่ว บัดนี้ประกาศสิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ฉะนั้นจึงมีทางเตรียมไว้เพื่อผู้ใดก็ตามที่มีเจตนาจะเดินในทางนั้น และได้รับการช่วยให้รอด และบัดนี้ดูเถิดลูกพ่อ อย่าเสี่ยงทำผิดแม้อีกสักครั้งเดียวต่อพระผู้เป็นเจ้าของลูก ในประเด็นของหลักคำสอนเหล่านั้น ซึ่งลูกได้เสี่ยงทำบาปมาจนถึงบัดนี้ อย่าคิดเอา เพราะมีการพูดเกี่ยวกับการนำกลับคืนว่า ลูกจะได้รับการนำกลับคืนจากบาปไปสู่ความสุข ดูเถิดพ่อกล่าวแก่ลูก ความชั่วร้ายไม่เคยเป็นความสุขเลย และบัดนี้ลูกพ่อ มนุษย์ทั้งปวงที่อยู่ในสภาพแห่งธรรมชาติ หรือพ่ออยากกล่าวในสภาพทางเนื้อหนัง อยู่ในดีแห่งความขมขื่น และพันธนาการแห่งความชั่วช้าสามาน พวกเขาอยู่ในโลกโดยไม่มีพระผู้เป็นเจ้า และพวกเขาไปในทางตรงกันข้ามกับธรรมชาติของพระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นพวกเขาจึงอยู่ในสภาพตรงกันข้ามกับธรรมชาติของความสุข และบัดนี้ดูเถิดความหมายของคำว่าการนำกลับคืน คือการนำเอาสิ่งที่อยู่ในสภาพธรรมชาติ มาวางไว้ในสภาพที่ไม่เป็นธรรมชาติ หรือวางไว้ในสภาพตรงกันข้ามกับธรรมชาติของมันหรือ โอ้ลูกพ่อ นี่ไม่ได้เป็นเช่นนั้น แต่ความหมายของคำว่าการนำกลับคืน คือการนำเอาความชั่วกลับมาสู่ความชั่วอีก หรือทางเนื้อหนังสู่ทางเนื้อหนัง หรือความต่ำช้าสู่ความต่ำช้า ความดีสู่สิ่งที่ดี ความชอบธรรมสู่สิ่งที่ชอบธรรม ความเที่ยงธรรมสู่สิ่งที่เที่ยงธรรม ความมีเมตตาสู่สิ่งที่มีเมตตา ฉะนั้นลูกพ่อจงดูว่าลูกมีเมตตาต่อพี่น้องของลูก ปฏิบัติโดยเที่ยงธรรม ตัดสินโดยชอบธรรม และทำความดีตลอดเวลา และหากลูกทำสิ่งทั้งหมดนี้ เมื่อนั้นลูกจะได้รางวัลของลูก แท้จริงแล้ว ลูกจะมีความเมตตากลับคืนมาสู่ลูกอีก ลูกจะมีความยุติธรรมกลับคืนมาสู่ลูกอีก ลูกจะมีการตัดสินอันชอบธรรมกลับคืนมาสู่ลูกอีก และลูกจะมีความดีเป็นรางวัลแก่ลูกอีก เพราะสิ่งที่ลูกได้ส่งออกไปจะกลับมาสู่ลูกอีก และจะถูกนำกลับคืนมา ฉะนั้น คำว่าการนำกลับคืนจึงกล่าวโทษผู้กระทำบาปอย่างเต็มที่ยิ่งขึ้น และไม่ได้แก้ต่างให้คนผู้นั้นเลย